สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ 31 นะครับมีนาคม 2568 ก็ เป็นวันสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนมีนานะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในวันศุกร์ที่แล้วนะเนาะอุตส่าห์เดินมาดีๆนะครับอาทิตย์ที่แล้วมาพลาดในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ในหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับก็ต้อง ขออภัยทุกท่านด้วยที่ติดตามด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่ 31 นะครับชื่นชอบในรอบเช้าหรือบ่ายก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เช้าวันจันทร์นะครับ ในรอบเช้าผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 รูดที่ 8 นะครับ 80 84 86 20 24 26 3 ตัวให้ไปที่ 286 นะครับ นะครับผมจะประมาณนี้ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ บ่ายให้ไปที่เลข 5 กับเลข 6 รูดที่เลข 5 นะครับ 50 52 53 60 62 63 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 653 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ 31 นะครับมีนาคม 2568 ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางก็ขอให้โชคดีกันนะครับ วันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับลาวพัฒนานะครับเลขสูตรผมลงไว้ในเมื่อวานนี้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ลงไว้แล้วเนาะท่านใดที่ชื่นชอบนะครับยังไม่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับลาวพัฒนา วันนี้ขอให้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆทุกๆแนวทางที่ลงให้ในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ